สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาดูผักที่น้อยปลูกนะ มีผักกาด แล้วก็ ยอดถั่วลันเตา อันนี้ก็จะเป็นยอดถั่วลันเตา อันนี้จะเป็น ผักสวิสชาร์ดเพื่อน แล้วก็นี่เป็น purple broccoli ได้มาถุงหนึ่งเพื่อน เก็บ อันนี้จะเป็นสมุนไพร สมุนไพรที่น้อยเก็บเมื่อวาน เมื่อวานเข้าสวนดูสิผักกาดเห็นไหมปลูก ใช้ได้เนาะเพื่อน ชอบมากเลยดูสิเห็นไหม ดู มือคนทำงานหนักมากเลยมือเพื่อนผักกาดปลูกไว้ ตอนนี้น้อยก็ลงผักกาดนะเพื่อน เพราะว่าเขาทนหนาวได้ดีมากเลยคลุมไว้กับไอ้ ผ้ากันหนาวน่ะ ที่ ซื้อมาจากร้านทำสวนเนาะ แล้วก็คลุมไว้ อันนี้ผักกาดเนี้ยปลูก ตั้งแต่ปีที่แล้ว ผ่านหน้าหนาวหิมะอะไรยังไม่ตายเลยเพื่อนได้กิน อันนี้ก็จะเป็นนะมาเก็บ ปลูกถั่วลันเตา ยอดถั่วลันเตา เอามาผัดน้ำมันหอยอร่อยดีเพื่อน แล้วมากินกับผักเนาะจิ้มน้ำพริกเฉยๆสดๆก็ได้เนาะเพื่อนไหม ดูสิกรอบมากเลยเพื่อน ตอนนี้น้อยก็ลงถั่วลันเตาเพิ่ม ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งขึ้นนะเพื่อน อันเนี้ยกินจนเบื่อเลยเพื่อนเนี่ย เห็นไหม purple broccoli นี่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อน แต่เขาโตช้ามาก เขาโต อันนี้อันสวยๆ อันนี้ถ้าจะปล่อยให้เขาโตกว่านี้ก็ได้นะเพื่อนแต่ ยิ่งเก็บเขาก็ยิ่งขึ้นเขาก็แตกเนาะพอเราเก็บเขาเขาจะแตกมา แตกเป็นยอดยอดหลายยอดเลย ตอนนี้ก็ปลูกผักชอย ต้นเขาก็น่าประมาณ1เซนติเมตรเพื่อนแล้วก็ผักกาดแก้วนี่แหละ เราปลูกแล้วก็ย้ายเอาไปใส่ในกระถางเล็กๆเขาขึ้นดีมากเลยเพื่อนข้างนอกนี่หนาวอุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 9 องศาก็ได้ ตอนกลางคืนนี่ประมาณ 1 องศา 9 องศาก็ได้ 9 องศาตอนกลางวันเนาะแต่ ประมาณเกือบติดลบ1หรือ 1 องศานี่แหละ ที่ตอนกลางคืนจะหนาวมากเลย แต่เราคลุมไว้ไงเพื่อน เขาก็เลย เขาชอบนะผักกาดกับผักชอยเนี่ย ผักชอยนี่มันเขาเรียกภาษา ไทยเราผักอะไรนะผัก จำไม่ได้แล้วเพื่อน น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ